โอเค track นี้นะครับ บทเรียนนี้เป็นบทเรียนพิเศษ mark ไว้เลยนะครับ บทเรียนนี้ บทเรียนนี้เนี่ย เป็นบทสรุปของ การสอนของอับราฮัมนะครับของอับราฮัมฮิกส์ ประเด็นคือ คุณอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมคุณบัณฑิตให้ค่าอับราฮัมเยอะจัง ทำไมเขาเป็นเขาเป็นผู้นำศาสนาเหรอ เขาเป็นใคร นะครับ ผมอยากจะอธิบายให้ชัดเจนเพื่ออะไร เพื่อคุณจะได้ มีความเชื่อ หมายความว่าอะไร เวลาคุณเชื่อคนคำสอนของคนเนี่ย จริงๆคุณไม่เราไม่ต้องไปยึดติดกับตัวบุคคลก็ได้ คุณฟังสิ่งที่เขาสอนก่อน แล้วคุณประมวลผลเอง เราไม่ผมไม่ต้องมาขายไอเดีย ว่าเฮ้ยอับราฮัมนี่มันแบบโหเจ๋งอย่างโง่นะเจ๋งอย่างนี้นะคนสนคนเขาสนใจเขาทั่วโลกนะ คนแบบว่าติดตามเขาทั่วโลกโหเปิด YouTube ไปเลย เรื่องเขาแล้วก็ เอ่อแต่ว่า จริง ๆ ในที่สุดแล้วเนี่ย ปัญญาเนี่ยมาจากตัวคุณเอง คุณพิสูจน์ด้วยตัวเอง แล้วก็สิ่งที่เขาสอนคือจริง ๆ ที่ผมที่ผมอ่ะ ชอบอับราฮัมฮิกส์เนี่ยเพราะว่าเขาจูนตัวเองเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาสอนเนี่ยผม buy เข้าใจผมซื้อไอ้หมายความว่า มันฟังแล้วมันใช่มันสะท้อนกับในใจของเราว่ามันจริง นี่คือคำตอบคำถามเดียวที่คุณต้องเอ่อเกณฑ์อันเดียวที่คุณต้องวัด จริงๆแล้วเนี่ยพอ ในที่สุดแล้วเนี่ยคนที่ตื่นรู้คือตัวเรา และผมไม่สามารถที่จะขายไอเดียพยายามให้คุณเชื่อโน้มน้าวให้คุณเชื่อได้มันไม่ใช่จุดประสงค์ของผม แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยปัญญาจะเกิดถ้าคุณประมวลผลด้วยตัวเอง ลองใช้ด้วยตัวเอง แล้วก็อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละกาลามสูตรใช่ไหมอย่าเชื่อโน่นอย่าเชื่อนี่อย่าเชื่อ อย่าเชื่อเป็นเขาเพราะเพราะเพราะคนอื่น บอกมาเพราะพ่อแม่บอกมาเพราะอาจารย์บอกมาเพราะเชื่อสั่งสมกันมาเพราะเป็นวัฒนธรรมด้วยอย่าเชื่อทั้งสิ้นอ่ะจนกว่าคุณจะประมวลผลเอง ถาม ถามใจตัวเอง จริงๆผู้มีปัญญาทุกคนจะสอนแบบนี้แต่ว่าเขาใช้เวลาเวลาเขาใช้คำเขาใช้คำต่างกันแล้ว ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์คุณจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าคุณเข้าใจคุณจะรู้เลยว่า วิญญาณอะ เวลาอะไรที่มันใช่อะหัวใจคุณบอกเลย หัวใจคุณก็คือวิญญาณในตัวคุณ ก็คือพระเจ้าในตัวคุณอะทุกคนมีพระเจ้าติดตัวมาด้วยทุกคน มีวิญญาณติดตัวมาด้วยทุกคน อับราฮัมฮิกส์เวลาเขาสอนเขาจะใช้คำว่า inner self inner your your other your higher self เข้าใจไหม higher self ก็คือตัวคุณที่สูงกว่า ก็คือตัวมีวิญคุณมีวิญญาณในตัวคุณติดตัวมาทุกคน เมื่อไหร่ที่ คุณโดนใจ คุณได้พลัง นั่นเป็นสัญญาณว่า คุณน่ะ คิดว่าคำสอนนั้นมันใช่ คุณแบบคล้ายๆ คุณบอกว่านั่นแหละ ที่ฉันสงสัยมาตั้งนาน มันใช่ มีคนมา confirm ใช่ไหมครับ คุณจะได้พลังข้อสำคัญเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าอะไรที่อะไรที่คุณโดนใจ คุณจะได้พลัง อะไรที่คุณรู้ว่าใช่ คุณจะได้พลังเพราะอะไร เพราะพระเจ้าในตัวคุณตื่น เพราะพระเจ้าในตัวคุณตื่น เพราะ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 ไอ้สิ่งที่มันหลับไหลอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันไม่เคย มันรู้ว่ามันเป็นจริงแต่พอมีคนมาบอกปุ๊บมันตื่นขึ้นมาแล้วบอกว่า yes อันนั้นใช่ คราวนี้เนี่ย นี่เป็น list นะครับ track นี้ mark ไว้เลย คุณมาฟังบ่อยๆได้ อันนี้เป็น intro ของ track ดีกว่า เพื่อที่คุณจะได้มาฟังต่อได้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจบ track นี้ อันนี้เรียกว่าเป็น intro เดี๋ยว track หน้าจะเริ่มที่ข้อหนึ่งเลย คุณจะได้มาทบทวนได้บ่อยๆ โดยไม่ต้องผ่าน intro นี้นะครับ เจอกัน track หน้าครับ